อาจารย์ชลีฟครับ มีต่างศาสนิกเขาไม่เข้าใจครับ เวลามีคนรับอิสลามเนี่ยแล้วพระเจ้าลบล้างบาปที่ผ่านมาให้กับเขา แล้วคนที่ต่างศาสนิกที่ยังไม่รับอิสลามเนี่ยเขายังยังมีบาปอยู่ครับ
หมายความว่าคำถามมีอยู่ว่ามีคนต่างศาสนิกเขาบอกว่าการที่พระเจ้าลบล้างบาปของคนที่มารับอิสลามพระเจ้าจะลบล้างบาปให้หมดเลย อย่างนี้ก็ก็ไม่ยุติธรรมดิเพราะว่าคนที่ไม่รับอิสลามก็ไม่ได้รับการลบล้างบาปใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะตอบง่ายๆก็มารับอิสลามก็จะได้รับการลบล้างบาปไงถ้าอยากลบล้างบาปก็มารับอิสลามก็จบ แต่คนที่ถามเนี่ยถามบนฐานที่เชื่อไหมในอิสลามคือสัจธรรมอ่ะต้องตั้งคำถามแบบนี้ก่อน คนที่ถามแบบนี้ตกลงใจเนี่ยเชื่อแล้วลึกๆรู้แล้วอิสลามคือสัจธรรมใช่ไหม ถ้ารู้ว่าอิสลามคือสัจธรรมเนี่ย ต้องมารับเลยนะเพราะว่า ถ้าพูดแบบนี้ตัวเองก็รู้แล้วถ้าตายไปเนี่ยยังไม่รับอิสลามเนี่ยทั้งๆที่รู้อิสลามคือสัจธรรม แล้วตัวเองตายไปในสภาพตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าอิสลามคือสัจธรรมเนี่ยตัวเองจะไปไหนตัวเองรู้นะ ถูกไหมตัวเองรู้อยู่แก่ใจพระเจ้าบอกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่รับอิสลามแล้วตายไปเนี่ยเมื่อความตายมาถึงไม่ยังไม่ทันรับอิสลามทั้งๆที่รู้ว่าอิสลามคือสัจธรรมจะเกิดอะไรขึ้นในคำถามนี้ไม่ต้องมาถามแล้วครับพระเจ้าบอกไว้ล่วงหน้าแล้ว การที่พระเจ้าบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือยุติธรรมพอแล้วนะมันต้องตั้งคำถามว่าทำไมตัวคุณไม่มารับอิสลามล่ะพระเจ้าจะได้ลบล้างบาปให้ ทำไมทำไมไม่รับผมถามกลับแค่นี้แหละ ทำไมไม่มารับอิสลามเพื่อจะได้สิทธิ์ ของคนที่ที่ได้รับการลบล้างบาป ตัวเองเนี่ยมาตั้งคำถามนะครับมาตั้งคำถามว่า ทำไมพระเจ้าต้องลบล้างบาปให้คนที่รับอิสลามด้วยคำถามมีเยอะแล้วคุณไม่ต้องการถูกลบล้างบาปบ้างเหรอ บาปที่คุณทำมา ไม่ต้องการเลยครับถ้าต้องการก็มารับอิสลาม อันนี้พูดบนฐานที่คนถามเนี่ยมั่นใจในอิสลามคือสัจธรรมแล้วนะ ผมก็ถามกลับว่าทำไมไม่มารับอิสลามล่ะครับจะได้สิทธิ์ในการลบล้างบาปด้วยไง ตอนนี้ถามกลับข้อที่หนึ่งทำไมไม่มารับอิสลามข้อที่สองถ้าคนถามเนี่ยถาม ไม่ได้ถามเพราะว่ามั่นใจในอิสลามคือสัจธรรมอยากจะถามแค่นั้นอยากจะถามเพราะอยากจะถาม นะครับอยากจะถามเพราะอยากจะถามโดยที่ไม่ได้เกี่ยวว่าตัวเองพิสูจน์อิสลามแล้วคือสัจธรรม ถ้าถ้าเป็นแบบข้อที่สองนะผมก็จะถามกลับว่าทำไมพระเจ้าไม่มีสิทธิ์ คุณคุณใหญ่มาจากไหนถึงได้ถึงถึงจะมาจำกัดสิทธิพระเจ้าในการลบล้างบาปให้สมมติง่ายๆเลยว่าสมมติว่าตัวของคนถามเองอ่ะมีคนมาขโมยเงินเขาหนึ่งแสนบาทแล้วสุดท้ายก็จับคนขโมยได้คนมีสิทธิ์ไหมยกโทษให้เขาเลย ไม่เอาผมไม่เอาแสนบาทผมยกให้เลย ผมยกให้เลยแล้วผมไม่เอาโทษด้วยทำได้ไหมตามตามตามหลักสามัญสำนึกของมนุษย์ทั่วไปถามคนคนเนี้ยที่ตั้งคำถามให้ฝ่ายเราในเรื่องพระเจ้าเนี่ยผมถามเลยว่าถ้ามีคนมาขโมยเงินคุณหนึ่งแสนบาท คุณมีสิทธิ์ยกให้เขาได้เลยไหมถ้าจับตัวเขาได้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยมีสิทธิ์ไหมในการยกโทษให้เขาไปเลยไม่เอาเงินแล้วเอาคุณทำในสิ่งที่ผมประทับใจอะไรบางอย่างเอาไว้ผมประทับใจในตัวคุณผมไม่เอาเงินแล้วผมไม่เอาโทษคุณด้วยทำได้ไหมแน่นอนคนคนนี้ก็บอกใช่เป็นสิทธิ์ของผมผมจะเอาโทษเขาก็ได้ แล้วผมไม่ยกเงินให้เขาก็ได้แต่แล้วก็ผมก็สามารถที่จะยกโทษให้เขาด้วยก็ได้แล้วไม่เอาเงินคืนเลยก็ได้ผมมีสิทธิ์ขนาดคุณเองยังมีสิทธิ์ขนาดนี้แล้วคุณ ใหญ่มาจากไหนที่จะมา จำกัดสิทธิ์พระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้สร้างใหญ่กว่าเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีสิทธิ์ยกโทษให้ใครก็ได้ ตั้งรูปแบบตั้งเงื่อนไขมาในการยกโทษให้กับมนุษย์คนใดแบบไหนก็ได้พระเจ้ามีสิทธิ์อยู่แล้วในเมื่อตัวคุณเองเนี่ยยังมีสิทธิ์ในการยกยกเงินให้กับคนที่มาขโมยเงินคุณเลยแล้วไม่เอาโทษเขาด้วยคุณยังทำได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าอีกคนหนึ่งมาขโมยเงินของคุณหนึ่งแสนบาทคุณก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะไม่ยกโทษให้เขาและที่จะเอาเงินคืนมาด้วยไม่ยกโทษให้คุณ คือต้องถูกลงโทษตามกฎหมายแล้วก็เอาเงินคืนด้วยคุณมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ถูกไหมครับมีสิทธิ์คุณมีสิทธิ์ ในการปฏิบัติกับคนสองคนแบบที่แตกต่างกันเพราะคุณมีเหตุผลในแบบเหตุผลที่คุณพอใจในเหตุผลนี้ไง เออคนแรกเนี่ยเขาทำอะไรให้ผมประทับใจในแบบที่ผมประทับใจ ผมประทับใจกันแล้วกันนะผมผมไม่เอาโทษเขาเลยเงินผมก็ไม่เอาเอาไปเลยแสนหนึ่งเพราะคุณทำสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจแต่คนที่สองคุณไม่ยกโทษให้เลยแล้วคุณเอาเงินคืนด้วยคุณทำได้ บนความพอใจของคุณไงเพราะคุณมีสิทธิ์ไงแต่พระเจ้าไม่มีสิทธิ์มากกว่าเราอย่างนั้นหรือครับที่พระเจ้าเนี่ย จะสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับด้วยกับพระองค์เนี่ยแหละพึงพอใจในเงื่อนไขนี้เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ที่สุดไง แล้วพระองค์ก็บอกใครมารับอิสลามพระองค์จะยกโทษให้ทำไมจะทำไม่ได้ส่วนใครไม่มารับอิสลามรู้อยู่แก่ใจนอกจากจะไม่ยกโทษให้แล้วเนี่ยก็เตรียมตัวไว้ด้วยเมื่อความตายมาถึงอันนี้คือคนประเภทแรกที่อิสลามรู้ว่าอิสลามคือสัจธรรมนะ ส่วนถ้าคนประเภทที่สองไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาอยากจะมาสนใจสัจธรรมหรือไม่สัจธรรมเพียงแค่อยากจะถามเฉยๆผมก็ตอบไปแล้วว่าคุณเอาอะไรมาจำกัดสิทธิพระเจ้าที่จะมาให้ยกโทษให้มนุษย์กลุ่มหนึ่งบนเงื่อนไขหนึ่งที่พระเจ้าสร้างมาคุณเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเงื่อนไขนี้ผิดตั้งแต่ต้น พระเจ้ามีสิทธิ์พระเจ้ายิ่งใหญ่นะครับพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์พระเจ้าสามารถสร้างเงื่อนไขเหมือนกับคุณสร้างเงื่อนไขในความพอใจของคุณอ่ะที่จะยกโทษให้คนคนหนึ่งแล้วก็ไม่เอาเงินคืนด้วยคุณทำได้แล้วพระเจ้าทำไมจะทำไม่ได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีสิทธิ์อย่างเต็มที่เลยครับเหมือนกับที่มนุษย์ก็มีสิทธิ์อย่างเต็มที่เลยถ้าคุณเป็นเจ้าของสิ่งนั้นแล้วคุณเป็นเจ้าของเงินคุณก็มีสิทธิ์จะยกเงินให้ใครก็ได้หรือคุณไม่อยากจะยกให้เขาก็ได้และเอาโทษเขาด้วยที่เขาขโมยเงินคุณมีสิทธิ์เพราะคุณเป็นเจ้าของเงิน ก็เหมือนกันครับพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกนี้พระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์นะครับพระเจ้าตั้งเงื่อนไขในการที่จะยกโทษให้มนุษย์ถ้าทำแบบนี้ข้าจะยกโทษให้เจ้าหมดเลยเพราะว่าเจ้าได้ทำความดีอันยิ่งใหญ่นั่นคือการรับอิสลามทำไมพระเจ้าจะทำไม่ได้ครับ นะครับก็ ตอบเอาไว้ประมาณนี้ครับ